กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับรายการ PorZent' GM นะครับ วันนี้มาสอนเล่นบอทเหมือนเดิมนะครับก็ ใครอยากให้ผม cast เกมก็รอต่อไปนะครับก็มันอยู่คลิปหนึ่งครับก็อัดกับเพื่อนนะครับ2คนก็1ชั่วโมงเต็มๆนะครับก็อัดก็ลงไม่ได้นะครับก็ต้องรอผมมีคอมก่อนถึงจะลงได้นะครับ ก็วันนี้จะมานะครับ ก็จะมาบอกบอทก่อนนะฮะ แป๊บหนึ่ง ชาร์จแล้วชาร์จแบตไปด้วยแล้วมันแหลกนะฮะ ครับบอทก็เหมือนเดิมนะครับแต่แค่บอท V นะครับก็เนี่ยบอท V นะบอท V6 เนี่ย นะครับแค่ผมยังไม่รู้วิธีนี่เฉยนะครับวิธีซื้อนะครับมันต้องซื้อด้วยนะครับ ต้องซื้อ <coughs> นะครับ ต้องซื้อนะครับ
บอกว่าอย่าทำเขา บอกว่าอย่าทำกับไม้อยู่ดิไม้เห็นไหมแม่
ก็ต้องซื้อด้วยนะครับก็นี่นะ เดี๋ยวเรามาสมัครก่อนนะฮะ
เกเรคนนั้นเราอ่ะ
นะฮะ เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่ง มันค่อนข้างแหลกหน่อยนะครับ
ได้นะบอกก่อนนะ
ก็ถ้า ใต้คลิปนะครับที่ผมถ้าไม่ได้อ่านก็ถ้าไม่ตอบต้องขออภัยด้วยนะฮะ นะครับก็สบายๆนะฮะ นี่เราก็จะให้ลิงก์มาเหมือนเดิมนะครับเหมือนดังเดิม แป๊บหนึ่งเอาก่อน โอเคนะฮะ ก็สำหรับไลน์นะผมเปลี่ยน ID ผมก็เปลี่ยนไลน์แล้วนะครับ เปลี่ยนไลน์เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ไม่รู้มันจะ พี่ก็ไม่รู้มันจะไอ้นี่ได้หรือเปล่า นะ เดี๋ยวต้องดูก่อน เฮ้ยเพิ่มได้แล้วปะ มานะไปเลย ก็นะครับ ก็จะมาสมัครเหมือนเดิมนะครับ
กลศึกในครั้งนี้ครับสาวกันตรึม
ก็กลุ่มยังไม่มีนะครับยังไม่มี
เพลงนี้
ผมก็เพิ่งลบไปดีไปนะ
มานี่ดนตรีพรตรีส่งและมีการเติมอะไรเข้ามาผสมผสานด้วย
ต้องเข้าใจ เพราะผมติดบัญชีตามนะครับก็ถ้าใครอยากให้ผมก็ลงบอทให้ก็บอกนะครับเดี๋ยวผมจะลงให้
เสน่ห์ พี่อยากให้มันเติมความ
นะครับ รอก่อน
ข้นครับอีก พรึมโจ๊ะพรึม
มาแล้ว
สาวกันตรึมรู้ไหมอะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบ กระชากกระชากขาดขาดอย่างเงี้ยมันจะแบบ
เต็ม
ให้สมบูรณ์มากนะครับผม
คนหนึ่งเอานี่
พี่ว่าดีกว่ารอบที่แล้ว ดีกว่ารอบที่แล้ว นะฮะที่พี่ไม่ได้ให้ทีนี้ดูว่าทาง
เลย
อีกทัพหนึ่งเนี่ยเขาจะมา
ชึบ
กลศึกไหนนะครับผม
C O
ก็ถือว่ารอบนี้ทำได้ดีนะฮะ
N T A C T โอเคนะฮะ
เจมความสามารถของเจมกับเพลงสาวกันตรึมลงตัวมาก ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบ
ก็นะครับต้องเพิ่มบอทไว้โอ้เต็ม
ถูกแล้วมันถือว่าเป็นเรื่องน่ากลัวสำหรับน้องอาย เพราะเสียงแบบนี้กับสาวกัน
เดี๋ยวก่อนกดผิดเวรกรรม
มันมาด้วยกันทีนี้พอร้องมาจริงๆเนี่ยแน่นอนความเป็นเจมก็ฉายแววออกมาผ่านการร่ายรำ
ที่จริงจะคัดลอกนี้ต้องคัดลอกนะครับก็
ซึ่งเจมเป็นคนน่ารัก
เพิ่มไม่ได้อีกคนเต็ม
มีเสน่ห์ตรงนี้อยู่แล้วในการสื่อสารนะครับการบุคลิกคน
จะได้เชิญไหมเนี่ยเพราะคนเต็มหมดแน่เลย
จังหวะเพลงส่งให้เราได้แสดงออกมันก็ยิ่งเป็นการเก็บแต้มในเบื้องต้น
เดี๋ยวค่อยเพิ่มทีหลัง โอ้อย่าพึ่งเลย
และพอเข้าสู่การร้องสิ่งที่ตามมาก็คือแก้วเสียงเพราะเหมาะกับเพลงผิดพลาดน้อย
ส่งไป นั่น ผิด
ร้องได้ดีชัดถ้อยชัดคำแต่ถามว่าพอใจแล้วสุดไหม สุดจนปิดประตูให้คู่แข่งหรือเปล่า
ส่งมา เต็มอีกแล้ว40แน่เลย
ยังเพราะอะไรเพราะรอบนี้
แต่อย่างไว้ 40อย่างวะ
จุดที่ไม่คาดว่าเจมจะเจอ
ถือว่าได้อยู่
หรือจะเกิดขึ้นกลายเป็นเรื่องของ
ไป
อารมณ์ไม่สุด
เพิ่มไว้เลยนะฮะ
มารอบนี้อารมณ์ไม่สุด
ระหว่างนี้บอกวันนี้ก็บอทนะครับ
เป็นเพราะหนึ่งไม่หักจังหวะ อันที่สองคือ
ก็ใช้งานได้ครับถ้าใครอยากสมัครก็สมัครได้นะครับตอนนี้
โชว์อารมณ์ไม่เต็ม มันใส่ไม่สุดมันมีมานิดนึงอารมณ์กลางๆเนี่ยแผ่วลงเฉยๆตรงนี้เองที่มันเป็นจุด
โอ้แหลก นะครับ ก็นี่นะครับ
ที่เป็นจุดอ่อน ยังไม่ปิดประตูการคู่แข่งยังเปิดช่องให้เขาโจมตีอยู่
นี่ครับปึ๊บ เพิ่มได้
เพียงแต่ว่าอายจะทำได้หรือไม่
ปึ๊บเพิ่มไป เพิ่ม
และตอนนี้ครับก็ถึงเวลาที่อดีตแชมป์18
เพิ่ม
สมัยผู้เคยครอบครอง 500,000 บาทของเราจะต้องทำมหาศึกเพื่อชิงตำแหน่งแชมป์
เพิ่มนะครับ เพิ่ม เพิ่ม
ของสายบน
นะฮะ
ครับคุณจะ
ไปเรื่อยๆนะครับ
มาเพื่อ
จะขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับ
เพลงรอหนึ่งที่ครอบครัว
นะครับ ก็มาต่อนะครับ ก็ผมจะเห็นว่ามันมีแค่นี้นะครับ ก็อันนี้มันยังส่งไม่ทันนะส่งมาอย่างนี้ก่อน เดี๋ยวก็ให้มานะก็นะครับ ที่จะได้มาแค่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวมีกลุ่มนะครับ ถ้าใครมีกลุ่มนะครับ ก็แอดผมมาได้นะ เดี๋ยว นะครับ ก็เบอร์ผมยังไม่ใส่นะฮะ ก็ยังเห็นว่าว่างเปล่านะครับ ก็ ID ผู้ใช้นี่ ID ผม ถ้าใครไม่เห็นกลัวลืมนะครับ ก็จะใส่ใต้ลิงก์นะครับ นะครับ ก็กลัวนะครับว่าจะลงไม่เป็นก็มาบอกผมได้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมก็ลงให้แล้วกัน นะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องกราบขอบคุณทุกท่านด้วยครับก็ ถ้าไม่มีคุณนะครับในตอนนี้ ก็จะคงจะไม่มีผมนะครับก็ขอบคุณนะครับ เวลาเพื่อนๆรู้เรื่องบอทเนี่ยผมอะโคตรมีความสุขเลยนะเว้ย ครับผมจะได้สร้างความสุขให้ทุกคนนะครับ ก็นะครับ สุดยอดนะครับทุกคน ผมมีความสุขนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามผมมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับก็ต้องกราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมในวันนี้นะครับก็ต้อง กราบลาทุกคนด้วยนะครับผมนะครับก็ ราตรีสวัสดิ์นะครับผมสวัสดีครับ